สวัสดีครับท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังทุกท่าน พบกับพี่เสือเช่นเคยกับช่อง Good Smile ครับ กลับมาพูดคุยกันเรื่องของความศรัทธา เครื่องรางของขลัง แล้วก็วัตถุมงคลอีกแล้วครับ วันนี้ขอนำเสนอเรื่องเขี้ยวหมูตันครับ เพื่อนๆเคยได้ยินไหมเขี้ยวหมูตัน ตำนานเขี้ยวหมูตัน หรือว่าเครื่องรางของขลังของไทย เป็นไอตำนานหนึ่ง หรือว่าเป็นอานุภาพหนึ่งที่ทำให้คนตั้งแต่โบราณจนถึงปัจจุบันเป็นที่กล่าวขานกล่าวขวัญกันมาก เพราะว่าเครื่องรางของขลังประเภทนี้ เป็นเครื่องรางของขลังที่มีอานุภาพมากครับ เพราะว่าอานุภาพของมันคือ จะปัดเป่าสิ่งไม่ดี แล้วก็มีความคงกระพันชาตรีแคล้วคลาดเป็นมหาอำนาจกับผู้พบเห็น แต่ว่าเรื่องราวของไอ้เขี้ยวหมูตัน มันก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่น่าอัศจรรย์ครับ เพราะว่าตามตำนานและเล่าขานว่า การที่จะเอาไอ้เขี้ยวหมูตันมาได้ ต้องเป็นพญาเขี้ยวหมูตันหรือว่าเป็นพญาหมูเท่านั้น คือลักษณะก็คือเขี้ยวหมูตันจะเรืองแสงในตอนกลางคืน ตอนที่มันกินน้ำหรือตอนที่มันลงมาหาอาหาร นักล่าหรือนายพรานก็จะทำการล่ามันได้ในณโอกาสนั้น แต่ว่าคือถ้าไปยิงเอาหรือว่าถ้าไปล่ามันก็ถือว่าไม่ใช่ของวิเศษ ก็คือต้องให้มันตายเองครับ ก็คือจับมันมา หรือว่าคนโบราณโบราณบอกว่าเอามาเลี้ยงไว้ แล้วปล่อยให้มันตายเอง ก็คือจะได้พุทธคุณทางด้านนี้ แต่ว่าลักษณะเด่นของไอ้เขี้ยวหมูตันก็คือเป็นเขี้ยวตั้งแต่ไอ้โคนถึงปลาย คือเป็นลักษณะเหมือนก้อนหิน แข็งเหมือนหิน นี่แหละคือลักษณะเป็นเนื้อเดียวกัน ก็คือลักษณะของเขี้ยวหมูตัน แต่ว่าเขาบอกว่าถ้ามีไว้ครอบครอง หรือถ้ามีไว้ในเขาเรียกอะไร การดูแล ก็จะทำให้ผู้นั้นได้เป็นคนมีวาสนาบารมี มีพุทธบารมี มีอำนาจ แต่ว่าไอ้วิธีจับก็คือไอ้ห้ามจับ แต่ต้องปล่อยให้มันตายเองตามธรรมชาติ นายพรานบางท่านบอกว่าใช้หลุม ขุดหลุม ขุดหลุมดักเอา แล้วก็แต่ว่าการขุดหลุมเนี่ย มันก็ไม่ค่อยได้ผล แต่ว่าต้องรอให้มันมากินน้ำแล้ว แต่ว่ารอให้มันกินน้ำมา กินน้ำหมด หรือกินน้ำอิ่ม มันก็จะคายสิ่งที่มันอยู่ในปากมันออกมา นี่ก็คือเป็นตำนานที่เขาเล่ากันมา หรือว่าการที่มันตายเองตามธรรมชาติ แต่ว่าถ้าไปหาเอง มันก็บางครั้งบางคราวมันก็ไม่ขึ้นมา ต้องขอ ต้องทำพิธี เพื่อเปิดป่า หรือว่าขอเจ้าป่า หรือว่าขอเจ้าแห่งหมู มันก็จะเขี้ยวหมูเนี่ยก็จะขึ้นมาจากดิน นี่คือตำนานแห่งความเชื่อเรื่องของไอ้เขี้ยวหมูตัน คราวนี้เรามาพูดถึงไอ้สิ่งที่มันเป็นเอกภาพ หรือว่าสิ่งที่มันเป็นค้นหาจับต้องได้ เพราะว่าเป็นเครื่องรางที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของไอ้เขี้ยวหมูตัน เขาบอกว่าเครื่องรางของขลังที่ ทำให้เขี้ยวหมูตันมี ประสิทธิภาพก็คือพกติดตัวหรือว่าจะห้อยคอก็ได้หรือว่าจะ ห้อยเอวคาดเอวก็ได้ นี่คือจะทำให้แคล้วคลาดปลอดภัย เจออะไรมาก็ จะสามารถที่จะ ช่วยเหลือผู้ที่ครอบครองได้ มันก็เป็น เรื่องแปลกเหมือนกันเพราะว่า มันเป็นเดชานุภาพของอำนาจไง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ลักษณะ ที่ เป็นเครื่องการันตีก็คือ เขาเรียกว่า อะไรอะช้อหมู ก็คือ ช้อหมูป่าหรือช้อเขี้ยวหมูตัน คือคุณลักษณะพิเศษของช้อหมูเนี่ยคือมันจะเป็นลักษณะเฉพาะมันจะอยู่บนหัวหรือว่าอยู่ระหว่างคิ้ว มีความ คมยาวมันยาว แต่ว่าตามตำราของคนโบราณเชื่อว่าขนยาวเนี่ยเป็นขนพิเศษของหมูป่า โดยหมูป่าเนี่ยจะนำขน มาอมไว้ในปากพอถึงเวลาพอถึง การที่มันกินน้ำเนี่ยมันก็จะคาย ช้อหมูป่าเนี่ยออกมาข้างนอกทำให้มัน ถูกสังหารหรือถูก อะไรนะถูกล่าโดยเอาช้อหมูป่าไปทำเครื่องรางของขลัง แต่ว่าช้อหมูป่าก็มันก็มีฤทธิ์มีอำนาจทางด้านในป้องกันภัยมหาอุด คงกระพันชาตรีแคล้วคลาด นี่คือช้อหมูป่า แล้วก็ พวกอีกอย่างหนึ่งก็คือสิ่งที่มัน ทำมาจากงา เขา งาสัตว์ หรืองาช้างพาย คืองากำจัด เป็นงาช้างที่ หักจากต้นไม้ก็คือ ช้างที่มีฤทธิ์ที่มี เกเรหรือว่าที่ตกมันอะไรเงี้ยคือ ไปแทงงาใส่ต้นไม้แล้วหามันแล้วไอ้งามันหักคาต้นไม้ แล้วก็ไอ้ คนก็เอามาบูชาคนก็เอามา ทำเป็นเครื่องรางของขลัง แต่ว่าไอ้งากำจัดก็มีฤทธิ์มีอำนาจทางด้านไอ้กงพันชาตรีเสริมบารมีแก้คุณไสยแล้วก็ไอ้มีความเชื่อว่าเป็นเครื่องรางมหาเสน่ห์ นี่คือไอ้เรื่องราวของไอ้งากำจัด แต่ว่าไอ้ สุดยอดเครื่องรางไอ้ อีกอย่างหนึ่งก็คืออะไรนะ ที่มันเป็นไอ้ เสือเขี้ยวเสือกวง เขี้ยวเสือกวงเนี่ย ปกติไอ้เสือทั่วไปเนี่ยมันจะมีไอ้ลักษณะ เป็นเขี้ยวเสือตัน แต่ว่าถ้าเป็นเขี้ยวเสือกวงคือคุณลักษณะพิเศษคือมันกวงทั้งหมดเลย เขาบอกว่าไอ้ลักษณะพิเศษเนี่ย มันจะต้อง มีตั้งแต่รากฟันไปจนถึงไอ้ปลายของเขี้ยว คือเป็นของทนสิทธิ์ของหายาก ถ้าผู้ใดครอบครองมันก็คงไอ้ มีอำนาจทางด้านคงพันชาตรีมหาอุด ยิงฟันแทงไม่เข้า แต่ว่าเป็นของขลังที่หายากและมีฤทธิ์มีเดชมากสำหรับผู้คนที่ชอบหรือผู้คนที่ อะไรนะ ศรัทธาก็ต้อง มีครอบครองไว้ดีนักแล แต่ว่าไอ้พระเกจิอาจารย์หลายๆท่านหลายๆองค์ก็นำมา ปลุกเสกนำมาไอ้เป็นวัตถุมงคล ที่มีความศักดิ์สิทธิ์ที่มีเป็น มหาอำนาจก็คือไอ้ สิ่งพวกนี้มันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เพราะธรรมชาติของสัตว์มันก็เป็น เครื่องที่การันตีได้ว่ามันอยู่ตัวเดียวหรือมันอยู่ในป่าหรือมันอยู่ที่ การเอาตัวรอด นี่คือไอ้เรื่องราวของไอ้เขี้ยวหมูตัน กับไอ้ พุทธานุภาพอาคม และว่าไอ้ความศักดิ์สิทธิ์ของมัน คือเป็นตำนานที่เล่าขานกันมา สำหรับเพื่อนๆที่ สนใจสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการเรื่องของ อะไรนะความคงกระพันชาตรีความแคล้วคลาดความมีเมตตามหานิยม แล้วก็ไอ้คนรักคนหลงก็คือไอ้เขี้ยวหมูตันนี่คือตอบโจทย์ สำหรับคนที่ชอบจริงๆครับ นี่ครับคือเรื่องราวของไอ้ตำนานของเขี้ยวหมูตัน สำหรับเพื่อนๆที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ